ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ เราจะมาซื้อ เอ้ย เราจะมาสอนวิธีการซื้อ ID ในเว็บ ไออะไรวะเนี่ย เว็บที่สร้างมานะครับเว็บเรานะครับเนี่ย ถ้าจะซื้อ ID นะครับ คลิกที่ ID ขายครับ แล้วก็นี่ครับ ก็อ่านไปครับ ถ้ามีคำว่าโอนต้อง เดี๋ยวจะบอกเลขบัญชีอีกทีครับ อันนี้รหัสสินค้าครับ คุณก็มาที่วิธีชำระเงินนะครับ แล้วก็เอาลิงก์นี้นะครับ ไปที่นะครับ ค้นหาเลยครับ แล้วเราก็ใส่เลขโทรนะครับ แล้วก็ใส่รหัสสินค้าเนี่ยครับ ไหนวะ นะครับ รหัสสินค้านี้นะครับ นี่ครับ อยู่ในเนี่ยครับ เป็น PB01 แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็โทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้ แล้วก็อีเมลนะครับ ก็ขอการเดี๋ยวจะส่งรหัสให้ทางอีเมลนะครับ ถ้าซื้อแล้วเราจะติดต่อกลับทีหลังนะครับ ก็ขอการสอนวิธีซื้อก็เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ